ครับหลังจาก เปลี่ยนเป็นปั๊ม สี่พันห้าร้อย นะครับ ปรากฏว่า ไหลแรงครับ ผมซื้อ ฝาครอบ ท่อสี่นิ้วนะครับ มาทำ skimmer นะครับ ดัดแปลงทำนะครับ ก็ ไหลดีครับ แต่ประสบปัญหา ท่อนะครับ เชื่อมจากบ่อหนึ่งมาบ่อสองครับ ไหลไม่ทันครับ ผมใช้ท่อ หนึ่งนิ้วนะครับ ปรากฏว่าไหลไม่ทันครับ จะล้นนะครับ จะล้นถังแล้ว ต้องเปลี่ยนเป็นสองนิ้วครับ ส่วนทางน้ำออกลงบ่อปลานะครับ สงสัยต้อง เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งทางนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำไหลแรงมาก ไหลไม่ทันครับ บ่อสองก็จะล้นเหมือนกันครับ skimmer ครับซื้อมาก็ ใช้ สว่านเจาะนะครับ ดอก ดอก โฮซอนะครับ เจาะ นะครับ ก็ เจาะมาก็ เป็นรูอย่างนี้ครับ ก็ ใช้ข้อต่อหกขุนนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ลูกหมูนะครับ ปาด เป็นร่องๆนะครับ สำหรับทางน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ปาดครับ ลองติดตั้งดูตัวแรกก่อนนะครับ เพื่อ ก็เจอปัญหานะครับ น้ำไหลไม่ทันครับ เชื่อมจากบ่อหนึ่งไปบ่อสองไหลไม่ทัน ต้องเปลี่ยนเป็นท่อสองนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้า ท่านใดทำนะครับ ให้ใช้สองนิ้วเลยนะครับ หนึ่งนิ้วเอาไม่อยู่ครับ ตอนแรกใช้ปั๊มเล็กเอาอยู่ครับ แต่พอใช้ปั๊มใหญ่น้ำไหลแรงเอาไม่อยู่ครับ ส่วน skimmer ทำเองก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ อันนี้น้ำผมเป็นน้ำน้ำบ่อ นะครับ มันจะขุ่นหน่อยครับ เพราะว่า กล่าวว่า อันนี้บัวเพิ่งซื้อมาพร้อม ตัวดูดน้ำนี่แหละครับ อันนี้เป็นของ โซนิกครับ เป็นของโซนิก ปั๊มน้ำโซนิก ของประเทศจีนนะครับ แต่ระบบดูดน้ำดูดได้แรงดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสามารถดูด ฝุ่นขึ้นไปกรองได้หรือเปล่าครับ เพราะว่า skimmer ก็ ทำเองครับ ทดลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอปัญหาบริษัทอะไร เดี๋ยวจะมารีวิวให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผมต้องไปแก้ถัง แก้ท่อเชื่อมนะครับ ถังหนึ่งไปถังสองเป็นสองนิ้วก่อนนะครับ แล้วก็จะทำ skimmer อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อดัก เศษตะกอนบนผิวน้ำนะครับ สำหรับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ